ฉันละตื่นเต้นจริงๆ คบกันมาตั้งหลายสิบปีไม่เคยสักครั้งที่แกจะมาปรึกษาเรื่องฉันปัญหาชีวิตนะ ครั้งแรกเลยสินะ
เออ ครั้งแรกแล้วไงล่ะ
สรุปก็คือทะเลาะกับเพื่อนแล้วรู้สึกอึดอัดเวลาต้องอยู่ด้วยกัน อะไรแบบนี้ใช่ปะ
ผิดแล้ว นั่นไม่ใช่เพื่อนฉันเรียกว่าเป็นทาสเพราะฉันกุมความลับไว้จะดีกว่า แล้วเราไม่ได้ทะเลาะกันด้วย เราไม่ได้สนิทกัน
งั้นเอาใหม่นะเผลอไปพูดจาไม่ใส่คนไม่สนิทด้วยจนเขาร้องไห้เลยรู้สึกผิดนะ
ไม่ใช่ไม่ได้พูดจาไม่ดี แต่พูดจาปกติต่างหาก
นั่นก็ผิดไอ้นี่ก็ผิดงั้นแกสรุปมาเลยว่ามันยังไงกันแน่
หมด ก็แค่ถ้าฉันทำผิดพลาดแล้วฉันก็พูดตามปกติแต่อยู่ๆก็โดนเหวี่ยงด้วยร้องไห้ซะนี่แหละ เพราะมารยาทฉันไม่รู้สึกผิด
ตรงๆเลยนะ ฉันไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่ที่แกบอกว่าพูดปกติ
หมายความว่าไง
นี่แหละประโยคที่แกพูดกับคนนั้นให้ฉันฟังอีกรอบสิ
ก็แค่พูดว่าก็อีแค่เรื่องแค่นี้ยังทำผิดต่อไปจะหวังพึ่งอะไรได้บ้าง เหตุผลที่ยังยอมเป็นทาสของฉันเหมือนจะมีแค่นี้นะมั้ง
ปากแกนี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริงๆนะ
พูดงี้หมายความว่าไง
จริงนะไม่ว่าแกจะบอกว่าเขาเป็นทาสหรือจะเป็นอะไรเถอะ อย่างน้อยแกก็ต้องพูดควรพูดดีๆรักษาน้ำใจหน่อยนะ
ก็บอกแล้วไงว่าฉันพูดจาปกติ
แต่ปกติของแกมันไม่ปกติสำหรับคนอื่นไง นี่แกบอกไม่ได้สนิทกันก็ไม่ใช่หรอ ที่แกเหวี่ยงกับอาจจะเป็นเพราะเขาเจออะไรเรื่องแย่ๆมาก็ได้นะ
ก็ยิ่งแย่ละสิ กลายเป็นว่าฉันกลายเป็นที่ระบายอารมณ์ไปเลยอย่างนั้นเหรอ
แต่ตัวแกเองก็ไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์ซะหน่อย แกเองก็มีส่วนไปตูนเขาอยู่นั่นแหละ
ตลกละฉันต้องมาขอโทษให้กับความผิดที่ฉันไม่ได้ก่อด้วยล่ะ ไม่มีทางซะหรอก
อะไรก็ไม่ไม่ไม่ แกไม่ยอมรับฟังอะไรเลย แล้วแกจะเรียกฉันออกมาปรึกษาทำไม
นั่นมันนมร้อนฉันเว้ย
นี้ฉันก็ไม่ได้เข้าใจจริงๆนะไอ้กี้ แกอยากได้คำปรึกษาแบบไหนจากฉันกันแน่ งั้นเอางี้ไหนๆพวกแกทั้งคู่ก็ไม่ได้สนิทกันอยู่แล้วน่ะ ไปสนใจไปแล้วกัน เป็นลืมว่าเคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น แล้วคนแบบแกก็ยังไม่คบกับคนแบบนั้นอยู่แล้วนี่ อึดอัดอีกนิด ค่อยเลิกคบตอนหมดที่ประโยชน์ฉันว่าวิธีนี้เหมาะกับแกที่สุดแล้ว
เดี๋ยวนี้คำพูดคำจารุนแรงจังนะ
ช่วงนี้ติดนิยายอยู่น่ะ แต่ว่าบอกนะว่าถ้าที่แกหมายถึงคือพี่กาว
เซนส์ดีชิบหายเลยเว้ย
เป็นอะไรกับพี่กาวมากหรือเปล่าเนี่ย ก็คราวนี้โอกาสเป็นไปได้มันสูงนี่นา
เพ้อเจ้อจริงๆเลยแกนี่ อันไหนบอกมาสิว่าอะไรทำให้คิดแบบนั้น
ก็คราวนี้ฉันเตรียมสามารถที่ฐานมาแล้ว เพราะนอกจากฉันแล้วมหาลัยนี้ก็มีแกรู้จักพี่กาวนี่หว่าท่าทีของพวกแกก็สนิทเกินไปจะผิดวิสัยแกด้วย
อ่ะ นี่ค่านมร้อน ฉันต้องไปแล้วล่ะ วันนี้ขอบใจแกมาก
นี่งั้นเหรอไอ้ คายความลับของแกออกมาเดี๋ยวนี้นะ
แกชอบพูดจาเลอะเทอะจังเลย